Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับก็มีประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นใน community และเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทีมพัฒนาจาก Riot ได้ออกมาพูดด้วยตัวเองเลยนะครับ เกี่ยวกับดราม่าดังกล่าวที่เกิดขึ้น เพราะดราม่าดังกล่าวนะครับเกิดผลจากการที่ทาง Riot นั้นประกาศว่าแชมเปี้ยนต่างๆในเกม League of Legends Wild Rift นั้นจะมีจำนวนลดลงทำให้ผู้เล่นหลายคนนั้นไม่พอใจ และแห่ review bomb 1 ดาวให้เกม League of Legends Wild Rift ครับ โดยทาง Riot ก็มีการชี้แจงรวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาในอนาคตด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์เลยล่ะครับ งานนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกัน แต่ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์นะครับกับ Double P Shop เว็บเติมเงินที่ไว้ใจได้ 100%นะครับ เติมที่นี่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน บอกเลยครับว่าที่นี่เติมได้ถูกกว่าและมั่นใจได้อย่างแน่นอนครับ เพื่อนคนไหนสนใจนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะ กับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทย มีมากมายหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะ หรือว่าแผ่นรองเมาส์นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับโดยพิเศษนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าใช้โค้ด Tengu X Jin นะครับจะได้รับส่วนลดพิเศษไปด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถ add ไลน์หรือว่าเพจ Facebook Tengu Gaming Gear ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะโดยเรื่องราวนี้นะครับเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนช่วงประมาณต้นปีเลยครับเพราะช่วงต้นปีนะครับผมได้มีคลิปวิดีโอที่มีการพูดถึงช่วง Pre-Season ออกมาครับซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับจะเป็นการบอกเกี่ยวกับว่าช่วง Pre-Season นี้เนี่ยจะมีอะไรถูกปล่อยออกมาบ้าง ซึ่งก็มีทั้งเกม League of Legends และเกม League of Legends Wild Rift ด้วยนะครับโดยในส่วนของเกม League of Legends Wild Rift นั้นก็ไม่มีอะไรครับก็มีการเปิดเผยข้อมูลและมีระบบมากมายที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นระบบมังกรนะครับรวมถึงมีการปล่อยแชมเปี้ยนใหม่ขึ้นมาด้วย แต่ประเด็นหลักนะครับมันมาจากประโยคนี้ครับ
We've been working hard to make sure that you all have multiple champions that you really like to play in Wild Rift. Last year, our goal was to release an average of 2 a month, and we beat that with 29 and a half champions, if you count Mundo's VGU. Going into 2022, we are going to be slowing down the number of new champions we release by just a bit.
ใช่ครับ ประโยคดังกล่าวนะครับได้บอกไว้ว่าตัวของผู้พัฒนาเนี่ยได้ทำการปล่อยแชมเปี้ยนเยอะจนเกินไปนะครับในปีที่แล้วคือทำไว้ดีมากจนเกินเหตุนะครับทำให้ปีนี้นะครับผมแผนการพัฒนาปล่อยแชมเปี้ยนเนี่ยก็จะมีจำนวนที่ลดน้อยลงนั่นเองครับประเดิมด้วยช่วงเดือนมกราถึงเดือนกุมภานะครับมีแชมเปี้ยนถูกปล่อยออกมาเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้นครับซึ่งจุดนี้เองนะครับผมก็ทำให้ผู้คนหลายคนนะครับรู้สึกเริ่มไม่พอใจครับเพราะจากช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับร่วมเวลากว่า 1 เดือนครึ่งนะครับผมตอนนี้ก็กินเวลาไปประมาณนั้นแล้วผลปรากฏว่า patch 3.0 นะครับผมแทบจะไม่มีอะไรถูกเพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากแชมเปี้ยนใหม่แค่ 2 ตัวเท่านั้น จึงทำให้ผู้เล่นหลายคนนะครับรู้สึกไม่พอใจและรู้สึกว่า patch นี้มันเป็น patch ที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากๆ จึงทำให้หลาย ๆ ประเทศนะครับผมเกิดการคว่ำบาตรและมีการ review bomb อย่างหนัก หลายคนอาจจะงงนะครับว่า review bomb คืออะไร การ review bomb นะครับก็คือการที่ ผู้เล่นหลาย ๆ คนนะครับผมที่ใช้บริการจากทาง Google Play หรืออะไรแบบนี้นะครับ ไปกด 1 ดาวให้กับแอปครับ แล้วก็ทำการคอมเมนต์เหมือนประมาณว่าทีมผู้พัฒนานะไม่มีการพัฒนาเลย หรือว่าขี้เกียจอะไรประมาณนี้นะครับผมคำด่าสารพัดสารเพ เพราะว่าผู้เล่นหลายคนนะครับรู้สึกไม่พอใจในช่วง patch 3.0 มานี้ เพราะว่า patch 3.0 นะครับพูดตรงๆว่าแทบจะไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนอกจากแชมเปี้ยนเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น ระบบมังกรก็ยังไม่ถูกเพิ่มเติมเข้ามา จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น และประเทศอันดับหนึ่งนะครับที่มีการคว่ำบาตรนะครับนั่นก็คือประเทศบราซิลนั่นเองครับ โดยหลังจากนั้นนะครับผมทางพัฒนาอย่างเบนโฟบนะครับหนึ่งในหัวหอกหลักของเกม League of Legends Wild Rift ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นดังกล่าว และอธิบายเกี่ยวกับ process การทำงานทั้งหมดนะครับซึ่งบอกเลยว่าละเอียดมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาแปลไทยให้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยครับว่าบางครั้งผมอาจจะแปลผิดพลาดไปนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับโดยเราจะมาดูกันครับว่าเบนโฟบนั้นได้พูดอะไรไว้บ้างนะครับในปี 2022 พวกเรานั้นจะทำการปล่อยแชมเปี้ยนน้อยลงเล็กน้อย คำคำนี้นะครับเป็นประโยคที่ทุกคนในโลกนั้นได้ยิน โดยที่หนักที่สุดคือประเทศบราซิล ที่ทำการประท้วงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ว่าแต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อันดับแรกนะครับเราต้องมาพูดถึงขั้นตอนการพัฒนาของพวกเรา ก่อนที่เรานั้นจะทำการเปิดตัวเกม League of Legends Wild Rift เรานั้นได้ทำการสร้างแล้วก็มีจำนวนแชมเปี้ยนที่มีสต็อกไว้จำนวนหนึ่ง พร้อมอยู่ในแผนการสำหรับการปล่อยไปพร้อมกับตัวเกมที่มีการพัฒนาร่วมกัน ซึ่งทำให้พวกเรานั้นสามารถดึงแชมเปี้ยนที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้เราปล่อยไปเกือบจะหมดแล้ว ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้นะครับเราได้ทำการสร้างระบบเกี่ยวกับแชมเปี้ยนตั้งแต่ต้นให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันเจ๋งมากๆ เพราะจะทำให้เหล่าผู้พัฒนานั้นสามารถทำงานออกมาได้อย่างไหลลื่นมากยิ่งขึ้น รวมถึงพวกเรานะครับได้ทำการสร้างเทคโนโลยีตัวใหม่ ที่เป็นพื้นฐานหลักในการสร้างแชมเปี้ยนในแต่ละตัวขึ้นมาในอนาคต ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถนำแชมเปี้ยนที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เข้ามาในเกมได้นั่นเอง ในส่วนต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของความอิ่มตัวนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เป้าหมายหลักของทีม ที่จะนำแชมเปี้ยนทุกตัวจากเกม League of Legends ในเวอร์ชัน PC ลงมาใส่ในเกม League of Legends Wild Rift เพราะว่าพวกเรานั้นต้องการที่จะทำให้เกมนั้นเล่นได้ง่ายสำหรับผู้เล่นที่มาใหม่ หรือว่าเป็นการรักษาทำให้ไฟล์เกมนั้นมีขนาดน้อยและไม่ใหญ่มากจนเกินไป และที่สำคัญคือพวกเราไม่ได้ต้องการที่จะให้เกม League of Legends Wild Rift เป็นเกม League of Legends ในเวอร์ชัน PC แบบสเกล 1 ต่อ 1 แต่ว่าไม่มีแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับผมที่ถูกแบนหรือว่าถูกห้ามสร้างแชมเปี้ยนทุกตัวสามารถถูกสร้างได้ แต่ว่าเรานะครับจะคำนึงถึงการดึงศักยภาพของแนวทางการเล่น หรือว่า play style ของผู้เล่นออกมา รวมถึงความแฟนตาซี และความเป็นที่นิยม อย่างเช่นพวกที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่นยาสุโอะจิงส์รวมถึงแชมเปี้ยนเฉพาะทางหลาย ๆ ตัวนะครับ อย่าง Aurelion Sol ซิง กากัส และแน่นอนว่าเรานั้นต้องคิดถึงเหล่าแชมเปี้ยนที่ทำงานได้ดีที่สุดในระบบปฏิบัติการของมือถืออีกด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เราให้คุณภาพมากกว่าเรื่องของปริมาณ ดังนั้นเราจึงไม่ทำการเพิ่มแชมเปี้ยนเข้ามาแบบสุ่ม4สุ่ม5 ถ้าแชมเปี้ยนตัวนั้นไม่ได้สร้างความน่าสนใจให้กับตัวเกม แต่พวกเราไม่ได้บอกว่าแชมเปี้ยนที่มีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกัน จะไม่ถูกนำเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift แต่อาจจะมาช้ากว่ากำหนดนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดจะพูดอย่างนี้นะครับ หลายคนคงจะบอกว่า อ๋อ ใช่สิแชมเปี้ยนอย่างโซน่ากับเซราฟีนเนี่ยก็มีสไตล์การเล่นที่คล้ายๆกันในหลาย ๆ อย่าง ซึ่งพวกเรานะครับขอบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก ในระบบ Ecosystem ของเกมลีกเราเลยต้องฝ่าฝืนแนวทางที่เรากล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้ เพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลาสำคัญ พร้อมกันกับเกม League of Legends ในเวอร์ชัน PC แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเรานั้นมีข่าวดีในปีนี้ ถึงแม้ว่าในช่วงต้นปี เราจะเริ่มแผนการช้าลงไปนิดสำหรับการปล่อยแชมเปี้ยนต่างๆ แต่ว่าจำนวนของแชมเปี้ยนที่จะถูกปล่อยมานั้น จะถูกเพิ่มขึ้นในระยะเวลาตั้งแต่ช่วงกลางปีจนถึงช่วงท้ายปี และถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับปีที่แล้ว แต่จำนวนที่วางแผนไว้ก็ยังมีเยอะอยู่ และจำนวนในตอนจบอาจจะไม่น้อยมากกว่าปีที่แล้วสักเท่าไหร่ รวมถึงเชนและคาม่านะครับจะเข้ามาใน patch 3.1 ตามประกาศที่พวกเรานั้นได้บอกไว้กับทุกคน เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งผมเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เห็นเทคนิค Global Teleport Comp ออกมาเฉิดฉายในเกมแล้ว แล้วก็จบนะครับ ถ้าเกิดว่าผมแปลผิดพลาดประการใดหรือว่าขาดอะไรไปต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งในจุดนี้เองนะครับหลังจากที่มีการออกมาพูดนะครับ ผมก็ทำให้เกิดกระแสออกมาทั้งสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าใจทีมผู้พัฒนานะครับ เราแค่อยากให้แชมเปี้ยนเนี่ยมันมีจำนวนที่มันโอเค เพราะว่าการที่ผู้พัฒนาเนี่ยออกมาพูดแบบนี้เนี่ยในช่วงต้นปีที่จะเป็นการลดจำนวนแชมเปี้ยนเนี่ยทำให้หลายคนรู้สึกไม่พอใจ รวมถึงระยะ timing ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีอะไรอัปเดตเลย จนทำให้ผู้เล่นหลาย ๆ คนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนั่นเอง พวกเราเข้าใจได้และเป็นกำลังใจให้ กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่าการที่ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยเราเนี่ยพยายามจะทำความเข้าใจนะ แต่ดูแล้วเหมือนกับว่าปัญหาจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่แค่ที่จำนวนแชมเปี้ยนอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของระบบต่างๆ ที่อยากจะให้มีรวมถึงระบบต่างๆ ที่มันมีอยู่แล้ว แต่ทำไมไม่ถูกเพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบต่างๆในเซิร์ฟเวอร์จีนที่ทำไว้ดีมากๆ แต่ทำไมไม่ถูกเพิ่มเข้ามา รวมถึงระบบต่างๆ ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นระบบไอเทม Mystic rune ใหม่ หรือว่า Control Ward ที่สมควรจะมาได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้กลับยังไม่มีอะไรถูกเพิ่มเติมขึ้นมามากเท่าไหร่เลย และระบบในเซิร์ฟเวอร์จีนเองก็ดีหลาย ๆ อย่าง แต่ทำไมไม่ถูกนำมาใส่ในเซิร์ฟเวอร์หลักกันแน่ ซึ่งก็เกิดข้อถกเถียงกันหลายต่อหลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของแชมเปี้ยนนะครับที่มีการพูดถึงอย่างชัดเจนว่าตอนนี้เขาได้สร้างเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นเมื่อตอนอีเวนต์ของ Sentinel of Light นะครับที่ไม่สามารถนำตัวของเวโก้เข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ได้ เพราะมี mechanic ที่มันยากจนเกินไปนั่นเอง ซึ่งหลังจากนี้นะครับผู้พัฒนาได้ประกาศชัดเจนแล้วครับว่าได้ทำการสร้างเทคโนโลยีการสร้างแชมเปี้ยนใหม่ๆขึ้นมา นั่นทำให้แชมเปี้ยนที่มี mechanic ยากๆนะครับผมจะสามารถเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ได้ในอนาคตอันใกล้นี้แล้ว ซึ่งแชมเปี้ยนพวกนี้นะครับก็จะมีหลายตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโซอี้เวโก้หรือแชมเปี้ยนใหม่ๆนะครับผมก็อาจจะถูกเพิ่มเติมเข้ามาเร็วกว่าที่เราคาดคิดไว้ก็เป็นได้ครับ และเพื่อนนะครับผมคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับอยากให้แชมเปี้ยนตัวไหนเข้ามา หรือคิดว่าผู้พัฒนานั้นควรมีการแก้ไข หรือเพิ่มเติมอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผม ก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
Ooh, yeah, he mad. I'm racking up white diamonds. Throw me in the sky, you.